ตอนที่ 61 มิน่าเชื่อ เพียงเวลาแค่หนึ่งก้านธูป แสงจากหินหุนหยวนก้อนนั้นที่ลอยอยู่ตรงหน้าของเย่ฉางชิงก็จางลงคลื่นพลังงานอันน่ากลัวเมื่อครู่ก็เริ่มลดลงจนแสงที่เปล่งประกายในตอนแรกค่อยๆจางหายไป เห็นได้ชัดว่าเย่ฉางชิงกำลังจะซึมซับจิตวิญญาณที่แฝงอยู่ในหินหุนหยวนจนเกือบหมดแล้ว ราชันทมินเบิกตาโพลงจดจ้องเหตุการณ์ตรงหน้าอยู่เช่นนั้น หลังผ่านไปหนึ่งชั่วก้านธูปมันก็ได้เห็นภาพตามที่คาดการเอาไว้ นายท่านเก่งกาจถึงเพียงไหนกันนะ ข้าบำเพ็ญเพียรอยู่ข้างกายนายท่านมานานหลายปี แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นนายท่านฝึกตน แต่มิรู้ว่านายท่านบรรลุถึงขั้นไหนแล้วถึงได้สามารถกลั่นพลังงานอันน่ากลัวที่แฝงเอาไว้ในของวิเศษออกมาได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ หลายปีมานี้นายท่านมิเคยบำเพ็ญเพียรมาก่อนหรือว่าเป็นเพราะปราณวิญญาณฟ้าดินมิเพียงพอต่อการบำเพ็ญเพียรของเขาจึงจำเป็นต้องกลั่นพลังจากของวิเศษจึงสามารถบำเพ็ญเพียรได้ ราชันทมินคิดได้ดังนั้นก็ลอบถอนหายใจ หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่ใหญ่ดวงตาของราชันทมินก็เป็นประกายราวกับนึกบางอย่างขึ้นมาได้1 ปีก่อนตอนที่มันท่องอยู่ในเทือกเขาแดนใต้ได้เคยบุกเข้าไปในเขตหวงห้ามของเผ่าจิ้งจอกวิญญาณโดยบังเอิญดูเหมือนส่วนลึกของเขตหวงห้ามจะมีของวิเศษเช่นนี้อยู่ด้วย เพราะความเมตตาจากนายท่านจึงทำให้มีค่าในวันนี้การที่ผู้แข็งแกร่งเช่นนายท่านมาอยู่ในสถานที่เช่นนี้อาจจะเป็นเพราะได้รับบาดเจ็บภายในอีกทั้งปราณวิญญาณฟ้าดินของที่นี่มิเพียงพอต่อการบำเพ็ญเพียรของนายท่านเป็นแน่ บัดนี้อาการบาดเจ็บของข้าหายดีแล้วทั้งจากการตระหนักรู้ภาพราชันทมินยังทำให้การบำเพ็ญเพียรของข้าก้าวหน้าขึ้นเป็นอย่างมากอีกด้วยแม้ข้าจะมีศัตรูมากมายที่เทือกเขาแดนใต้แต่ขอเพียงข้ามิเปิดเผยตัวตนออกมาพวกปีศาจตัวเล็กๆก็มิอาจรู้ว่าเป็นข้าได้ เช่นนั้นครานี้ข้าจะบุกเข้าไปในเขตหวงห้ามของเผ่าจิ้งจอกวิญญาณเพื่อนำของวิเศษชิ้นนั้นมาให้นายท่านเป็นการตอบแทนให้จงได้ ราชันทมินจ้องมองเย่ฉางชิงที่ยังคงหลับตาสนิทด้วยท่าทางแน่วแน่ก่อนจะหมุนกายเดินออกไปอย่างมิลังเล มินานหลังราชันทมินเดินออกมาจนพ้นเขตเมืองเสี่ยวชือแล้วเพียงพริบตาก็ได้จำแลงเป็นลำแสงสีดำพุ่งไปยังทิศใต้ราวกับสายรุ้งทันที ขณะเดียวกัน ฐานไถชิงเสวียที่กำลังเดินทางไปรวมตัวกับคนในสำนักที่เขาไทเสวียนขณะมาได้ครึ่งทางก็รับรู้ได้ถึงปราณวิญญาณฟ้าดินที่จู่ๆก็ปะทุขึ้นมาอย่างรุนแรง นางจึงหันไปมองตามทิศที่ปราณวิญญาณฟ้าดินไหลผ่านก็พบว่าเป็นตำแหน่งของเมืองเสี่ยวชือพอดี ใบหน้าอันเกลี้ยงเกลาของฐานไถชิงเสวียปรากฏรอยยิ้มพลางพึมพำว่ามิน่าเล่าหลายวันมานี่จึงมิเห็นท่านเย่บำเพ็ญเพียรคาดมิถึงว่ายามที่เขาบำเพ็ญเพียรจะทำให้เกิดฟ้าดินแปรปรวนได้รุนแรงเพียงนี้ หากข้าเดามิผิดท่านเย่งเป็นห่วงกลัวว่าพลังที่เกิดขึ้นในยามที่เขาบำเพ็ญเพียรจะเกิดเป็นแรงมากดดันข้าเป็นแน่ ฐานไถชิงเสวียคิดถึงตรงนี้ก็ถอดถอนใจออกมาเบาๆท่านเย่ช่างเป็นคนมีเมตตาจริงๆหากมิใช่เพราะข้าคำนับเข้าเป็นศิษย์ดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงแล้วหลักก็ข้าจะยอมติดตามข้างกายท่านเย่ไปชั่วชีวิตแม้จะเป็นเพียงคนรับใช้ข้าก็จะมิเสียใจเลย ฐานไถชิงเสวียคิดเช่นนั้นจึงโค้งคานวะลงเล็กน้อยท่านเย่วันหน้าเราคงจะได้พบกันอีกณเขาไท่เสวียน ขณะที่ผู้สืบทอดของดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงอินฉางเฟิงและลู่อูซวงกำลังประลองกระบี่กันอย่างดุเดือดและคนของทั้งสองสำนักที่กำลังนั่งชมอยู่ต่างมีสีหน้าเต็มไปด้วยความชื่นชมนั้น จู่ๆเหล่าผู้อาวุโสของทั้งสองสำนักก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปคล้ายกับสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง พวกเขาสบตากันครู่หนึ่งก่อนที่ทั้งหมดจะหายตัวไปจากแท่นนั่งชมแทบจะพร้อมเพรียงกัน วินาทีต่อมาทุกคนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นยังค่ายกลป้องกันภูผาของเขาไท่เสวียน สวีชิงเทียนที่รู้สึกถึงปราณวิญญาณฟ้าดินที่ไหลผ่านอย่างรุนแรงถึงกับขมวดคิ้วแน่นพร้อมเอ่ยขึ้นด้วยท่าทางเคร่งเครียดนี่มันเรื่องอะไรกันเหตุใดจึงเกิดปรากฏการณ์แปลกประหลาดเช่นนี้ได้ เหล่าผู้อาวุโสของดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงต่างขมวดคิ้วมุ่นส่ายหน้าไปมาด้วยความมิเข้าใจ แต่เหล่าผู้อาวุโสของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนกลับเพียงแค่สบตากันจากนั้นก็เหลือบมองไปทางนักพรตฉางเสวียนอยู่เป็นระยะ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาต่างก็เดาได้ว่าทั้งหมดเป็นไปได้มากว่าจะเกี่ยวข้องกับท่านบรรพจารย์เย่ที่เร้นกายอยู่ที่เมืองเสี่ยวฉือ พี่เหอท่านคิดว่าเยี่ยงไร สวีชิงเทียนถอนสายตากลับมามองใบหน้าที่เรียบนิ่งของนักพรตฉางเสวียน นักพรตฉางเสวียนได้สติอีกครั้งเหลือบมองสวีชิงเทียนครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มออกมาเล็กน้อยบางทีอาจเป็นสหายท่านใดผ่านมาทางนี้แล้วบังเอิญตระหนักรู้และบรรลุกระมัง พี่เหอต่อให้ข้าจะมิได้ไร้เทียมทานแต่ก็บรรลุถึงขั้นเทวาหากมีคนบรรลุจริงข้าจะมิรู้ได้เยี่ยงไร สวีชิงเทียนจ้องนักพรตฉางเสวียนพลางเอ่ยด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกทั้งยังเกิดปรากฏการณ์ที่มีพลานุภาพรุนแรงเพียงนี้หากมิมีสิ่งใดผิดพลาดหากมิใช่มีแดนลับถือกำเนิดขึ้นก็ต้องมีสมบัติล้ำค่าบางอย่างปรากฏขึ้นเป็นแน่ หากเป็นดังเช่นที่นักพรตฉางเสวียนกล่าวไว้เกรงว่าแม้แต่ผู้แข็งแกร่งขั้นแดนเทวาก็คงมิมีทางทำให้เกิดฟ้าดินแปรปรวนน่ากลัวเช่นนี้ได้ มุมปากของนักพรตฉางเสวียนยกยิ้มขึ้นเล็กน้อยแต่หาได้พูดสิ่งใดออกมาไม่ ขณะนั้นเองราวกับสวีชิงเทียนนึกบางอย่างขึ้นมาได้พอดี เพียงพริบตาดวงตาที่เขามองนักพรตฉางเสวียนจึงเต็มไปด้วยความประหลาดใจ หากมีคนทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่มีพลานุภาพรุนแรงเช่นนี้ได้จริงเช่นนั้นก็คงมีเพียงผู้อาวุโสลึกลับท่านนั้นเป็นแน่ แต่อาวุโสลึกลับท่านนี้บรรลุถึงขั้นไหนกันนะจึงทำให้เกิดปรากฏการณ์เช่นนี้ได้ ขณะนั้นเองก็มีร่างงดงามของสตรีนางหนึ่งเหาะมาพอดี นางก็คือฐานไถชิง เสวีย สวีชิงเทียนที่สัมผัสได้ถึงไอพลังบนร่างของฐานไถชิงเสวียก็ผงะเล็กน้อยก่อนจะถามออกมาเด็กน้อยหรือว่าเจ้าบรรลุขั้นก่อกำเนิดแล้วงั้นหรือ ฐานไถชิงเสวียพยักหน้าเล็กน้อยพร้อมรอยยิ้มสดใส ใบหน้าของสวีฉิงเทียนเต็มไปด้วยรอยยิ้มยินดีก่อนจะรีบเอ่ยถามว่าเด็กน้อยบอกมาเร็วว่าหลายวันมานี้เจ้าได้ไปเจอโอกาสและโชคอันใดมา ฐานไถชิงเสวียลังเลเล็กน้อยก่อนจะตอบออกมาด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลว่าเรียนท่านเจ้าสำนักชิงเสวียได้รับการชี้แนะจากยอดฝีมือท่านหนึ่งมาเจ้ากะ ยอดฝีมือหรือ สวีฉิงเทียนมีสีหน้าสงสัยขึ้นมาอย่างอดมิได้ ขณะเดียวกันเหล่าผู้อาวุโสของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนกลับมีสีหน้าเคร่งเครียดขึ้นทันที มิรู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่ เมื่อเย่ฉางชิงรู้สึกได้ว่าความร้อนที่ไหลเวียนอยู่ทั่วร่างค่อยๆเบาบางลงแม้กระทั่งคลื่นความเย็นเล็กน้อยที่มีในตอนแรกก็จางหายไปด้วย สุดท้ายเขาจึงหยุดท่องเคล็ดวิชาแล้วค่อยๆลืมตาขึ้น ขณะเดียวกันปรากฏการณ์ที่ปกคลุมทั่วทั้งเมืองเสี่ยวชือก็ได้มลายหายไปด้วย จวบจนหมู่เมฆที่เกาะกลุ่มอยู่นั้นมลายหายไปดวงตะวันคล้อยต่ำแสงสีส้มอมแดงฉาบทั่วแผ่นฟ้า คาดมิถึงว่าจะเย็นป่านนี้แล้วความรู้สึกเวลาบำเพ็ญเพียรช่างดีจริงๆเย่ฉางชิงยิ้มออกมาอย่างพึงพอใจพลางพ่นลมหายใจออกมาเบาๆจากนั้นจึงบิดตัวไล่ความขบเมื่อย แต่ขณะที่มือของเขาทั้งสองข้างสัมผัสกันก็ราวกับถูกฟ้าผ่าลงกลางใจก็มีปาน โดยปกติในการบำเพ็ญเพียรนั้นการที่เขานั่งบำเพ็ญเพียรเป็นเวลานานขนาดนี้อีกทั้งยังเป็นครั้งแรกด้วยพลังในร่างกายย่อมจะต้องเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล แต่สุดท้ายขณะที่มือของเขาประสานกันนั้นเขากลับพบว่าร่างกายของตนราวกับมิมีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นและหาได้มีพลังเพิ่มขึ้นเยี่ยงคิดไว้ไม่ หรือว่าที่นั่งบำเพ็ญเพียรมานานสองนานกลับไร้ประโยชน์เยี่ยงนั้นหรือ ในโลกเซียนแห่งนี้ผู้ที่ภายในไร้ซึ่งรากวิญญาณจะมิสามารถบำเพ็ญเพียรได้จริงๆเยี่ยงนั้นหรือ มิน่าเชื่อ แล้วความรู้สึกเมื่อครู่นี้มันคืออะไรกันแน่ ชั่วขณะหนึ่งสมองของเย่ฉางชิงกลับเต็มไปด้วยคำถาม รู้สึกราวกับร่างกายไร้เรี่ยวแรงขึ้นมาในพริบตา เป็นไปมิได้ข้าเป็นผู้ทะลุมิติข้ามิใช่คนไร้ประโยชน์ ข้ามิมีทางอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตข้ามิมีทางใช้ชีวิตเยี่ยงคนกระจอกในโลกเซียนแห่งนี้เป็นอันขาด เย่ฉางชิงทรุดตัวลงกับพื้นพลางพึมพำกับตัวเองมิหยุดด้วยท่าทีที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า